โอเคเ้ยพี่เฟสพี่เฟสตำไม้ตไม้ตไม้ตไมเค็คเค่เกนี่ใครเนี่ยเฮ้มันถอมันอตรงนี้มัอตรงนี้ไอ้น pues nah ี่ใครทำเตียงอยู่เฮ้ยคุณเล่นไจีของขายเต็มเลยไปเลไป ที่มีโลดมันมันมันที่มีโลดมันนะที่ผมเจอรถนั้นผมเห็นตรงนี้ ทีมอะไรเนี่ยไม่เห็นชื่อวะไี่ใครยิงมหนไอ้ยิงมาเลยอ่าอยู่ข้างล่างเลยพี่ตรงถนน้โอนี่อะไรวะนี่เาก่งปายเนยเดดเนี่ยตัวะจิ and you The day Tesla, baby, I ain't stuff. I the money an up. Now she's stuck in the If hey, uh, you got a problem with me, I got a taxi. You just doing me. Now you cannot match this. to lie. I'm not going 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 i going to ลองมาใส่กล่องเลยลองมาใส่กล่องเลยนี่เห็นกล่องนู้นเหรอครับผมแต่ว่าใส่ไว้ในรถรถติดยืนฉาบนะทำไมกระสุนระเบิดมัน98เปอร์เซ็นต์หมดเลยวะพี่นี่หน้าพี่หน้าพี่ไป